ท้องฟ้าแปลกไหมทุกคน วันนี้ร้อนมากนะคะทุกคนอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะ ร้อนมากๆนะคะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้เนาะ แต่ทางภาคเหนือของออสเตรเลียนี่ฝนตกนะคะทุกคน นี่คือ แดดนะคะ แดดกำลังจะตกดินเนาะ พยายามอยากออกมานะ แต่หวึ่งว่า เบื้องตรงโน้นนะทุกคน คงฝนจะตกนะคะ เพราะว่ามันเหมือน <coughs> เมฆฝอยๆลงมาเนาะ ถ้าดูดีๆนะคะ ทุกคนดูดีๆนะ เดี๋ยวหวึ่งจะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหม มันเหมือนมีสายฝน เขาก็บอกอยู่นะว่าจะมีฝนตกเนาะ ฝนจะตกแล้วก็ แบบ ฝนตกแรงนะทุกคน โทรศัพท์หวึ่งก็ร้อนมากนะคะทุกคน โทรศัพท์นี้ร้อนทั้งวันเลย iPhone จะร้อนเร็วเนาะทุกคน เห็นไหม ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะทุกคน แต่มีข่าวแค่แบบ ไฟไหม้แต่แบบไฟไหม้แบบ ไม่ได้เป็นอัคคีภัย แบบไฟไหม้สวนป่าอะไรประมาณนี้เนาะบ่มีนะคะ ทุกคนดูเมฆนะ เห็นไหมคือ ท้องฟ้าเนาะเป็นสีนี้หมดนะคะทุกคน เป็นสีนี้หมดเลย คือ ขี้เฝือนะคะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าจะมีแบบ มีฝนมีลมแล้วก็มีแบบฟ้าร้องฟ้าแตกอะไรประมาณนี้เนาะ เห็นไหม ลมมาแล้ว โอ้ยใบกระถินกับโอ้มาแล้วมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าลมมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ ทุกคนที่เมลเบิร์นจะแปลกมาก ถึงจะร้อนแค่ไหนนะถ้าลมมาแบบนี้ปุ๊บตอนตะเวนตกดินนะทุกคน อากาศจะเย็นวูบเลยนะคะ อากาศจะเย็นวูบนะวันนี้ 41 องศานะคะ แต่วันพรุ่งนี้นะคะ เห็นไหมเหมือนปล่อยฝนนะทุกคนเนาะ แต่วันพรุ่งนี้จะลงมาอยู่ 24 องศานะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นไหม ถ้าเขาบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนแปลง เร็วมากเลยนะคะ จากหน้าร้อน หน้าร้อนตอนเช้านะคะ ตะวันตกดินนี่หน้าหนาวเลยนะคะ ที่เมลเบิร์น ลงเร็วมากเห็นไหมตอนนี้ ลมมาแล้วเนาะตอนนี้ลมมาแล้วค่ะ อากาศก็เปลี่ยนวูบเลยนะคะ ตอนที่หวึงทำคลิป ตอนที่หวึงทำคลิปยังร้อนๆอยู่นะคะ ทุกคน คือตอนนี้ผ่านไปแค่3 นาทีเนาะ ผ่านไปแค่3 นาทีแบบตอนลมมาอากาศเย็นเลยนะคะ อากาศเย็นเลยตอนนี้ แบบเย็นแบบเหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลย ห้องแอร์แบบเราเปิดไม่ถึงแบบว่า 18 องศาประมาณนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน โอ้โห ฝนลงแล้วทางนู้นนะคะ ทางนู้นนี่ฝนฝอยๆนี่ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว ตะเวนก็หายไปแล้วนะคะ ตะเวนก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว นี่ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่แวะเข้า โอ้ เย็นเลยนะคะ ตอนนี้เย็นแบบ เย็น มันเย็นเหมือน เดี๋ยวจะบอกความรู้สึกให้ฟัง <laughs> แค่ผ่านไป 3 นาทีนะคะทุกคน ความเย็นตอนนี้ คือแบบ หน้าหนาวบ้านเราน่ะ ทุกคนตอนเช้าน่ะ เย็นแบบนั้นเลยนะ ก็วูบไปเลยนะ ความที่มันร้อนๆ เพิ่งออกมาจากบ้านแบบถ่ายวิดีโอน่ะ ตอนนี้มันแบบเย็นวูบไปเลยนะคะ นี่คือเมลเบิร์นนะคะทุกคน คือเมลเบิร์นนะคะ ตอนเช้าหน้าร้อน <laughs> ตอนค่ำมานี่คือเป็นฤดูหนาวไปเลยนะคะทุกคน เมลเบิร์นนะคะ โอ้โห ลงมาตอนนี้เย็นมาก หญ้าก็เริ่มยาวแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย